อาสาปลัดเทศบาลตำบลพันนานี่คือการมีส่วนร่วมนะครับแล้วก็ประกอบด้วยนางสนมสองนางคุณขวัญฤดีศรีปัญญาคุณวิชุดาทิมานันท์มีนายพรานด้วยนะครับนายพรานนี่ก็มีความสำคัญเกี่ยวกับประวัติของบ้านพันนาเช่นกันนะครับ
ค่ะ
นายพรานนำของนำทีมโดยท่านชัยยาชัยรบรองปลัดเทศบาลพร้อมพนักงานเทศบาลตำบลพันนา รถแห่ปราสาทผึ้ง โดยเทศบาลตำบลพันนาขอบคุณนะครับ และก็สุดท้ายเนี่ยท่านอาจจะเห็นแปลกๆตา ก็คือขบวนศิวลึง บ้านพันนามีศิวลึงด้วย
ค่ะ
เป็นวัตถุโบราณที่ขุดพบบริเวณดอนคำบ้านพันนาตำบลพันนาอำเภอสว่างแดนดิน ซึ่ง ในขณะนั้นชาวบ้านพันนาได้ทำการขุดเสาศาลาการประเรียนซึ่งชำรุดนะครับเพื่อทำการซ่อมแซมบูรณะเสาต้นที่อยู่ใกล้บันไดศาลาการประเรียนเมื่อปี 2543 ก็พบว่ามีหินโบราณติดอยู่กับโคนเสาลึกลงไปใต้ดินประมาณ 4 เมตร เมื่อนำขึ้นมาปรากฏว่าเป็นหินทรายขนาดใหญ่มีเส้นรอบวงขนาด1 เมตร 60 เซนติเมตรยาว2 เมตร 10 เซนติเมตรสลักเป็นรูปศิวลึงนะครับซึ่งหลายท่านก็คงทราบว่าศิวลึงเป็นประติมากรรมที่เป็นเครื่องชี้วัดว่าผู้สร้างเป็นผู้มีอำนาจ เป็นงานศิลปะที่ศาสนาฮินดูนับถือพระอิศวรผู้เป็นใหญ่ศิวลึงเป็นประติมากรรมที่เกิดขึ้นครั้งแรกที่ประเทศอินเดีย ซึ่งตำนานศิวลึงมีความเชื่อที่แตกต่างกันตามยุคสมัย เช่น เชื่อว่าครั้งหนึ่งได้เกิดโรคร้ายภัยพิบัติฆ่าชีวิตมนุษย์ไปเป็นจำนวนมาก นะฮะทำให้ชาวอินเดียสมัยก่อนร่ำลือกันว่าเกิดจากความโกรธของเจ้าแม่กาลี
ค่ะ
ซึ่งเจ้าแม่กาลีเราก็ทราบกันดีว่าเป็นปางหนึ่งของพระแม่อุมาเทวีนะครับ นั้นในขณะนั้นพราหมณ์ก็แนะนำให้เอาไม้มาสลักหรือเอาดินมาปั้นเป็นรูปศิวลึงซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพระอิศวรมาถวายเพื่อลดความโกรธฉุนเฉียวของเจ้าแม่กาลีซึ่งปรากฏว่า โรคร้ายได้หายไป ความเชื่อนี้ เชื่อว่าเจ้าแม่กาลีพึงพอใจและนิยมทำเป็นรูปเคารพสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันนี่คือตำนานของศิวลึงโดยย่อครับ
คงจะต้องย่อเป็นภาษาอังกฤษเลยค่ะ
อาจารย์อ้อยลองแปลเป็นภาษาอังกฤษให้ผมฟังศิวลึง
Okay, so for the last part of the procession, you can see the stone Shiva Linga. That's the English term for Sivaling. So the Shiva Linga, the ancient one, was found under the ground in the area of the Sawangdendin district, and we believe that it is made to signify the good health and to gather safety and to chase away all the disasters. So that would be the belief from what I've learned from.